กลับมาอีกครั้งกับผู้กำกับ 2 พี่น้องฟิลิปพูนะครับเขาเคยทำเรื่อง Talk to Me เอาไว้นะครับ เป็น 2 ผู้กำกับที่เริ่มต้นมาจาก การเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนเหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็เคยสร้างกระแสไว้ได้ระดับหนึ่งเมื่อตอนปี 2023 ด้วยเรื่อง Talk to Me นะครับ ส่วนตัวพี่อาจจะรู้สึกว่ามันดูบันเทิงดี แต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบระดับ Masterpiece เหมือนกับพวก Hereditary หรือว่า Get Out หรือว่าอะไรพวกนั้นนะครับ มันก็บันเทิงดี มันอาจจะรู้สึก overhype ไปสักนิดนึงนะครับ แต่ว่า ส่วนตัวแล้วเรื่องนั้นก็โอเคนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ปีนี้เขาส่งผลงานเรื่องใหม่มานั่นก็คือเรื่อง Bring Her Back นะครับ ส่วนตัวพี่มองว่า Bring Her Back ดีกว่า Talk to Me ทุกตรงเลยนะครับ ทั้งในด้านของการกำกับ ทั้งในด้านของ การนำเสนอ ทั้งในด้านของเนื้อเรื่อง ในด้านของตัวละคร โทนหนัง mood tone หนัง feel ของหนังหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพี่ก็เชื่อว่าอาจจะมีหลายคนที่ไม่ได้ enjoy เหมือนพี่นะ อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้บันเทิงเท่ากับเรื่อง Talk to Me หรืออะไรแบบนั้นนะครับ เพราะเรื่องนี้แอบรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะให้เวลากับตัวละครมากขึ้น รู้สึกมีรายละเอียดในเรื่องที่มันน่าสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นหนังที่ดีกว่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสนุกกว่าสำหรับใครหลาย ๆ คนนะครับ โดยเฉพาะคนที่ดูหนังแบบธรรมดาทั่วไปหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแต่ส่วนตัวพี่ชอบเรื่องนี้มากกว่าชัดเจนนะครับ เรามาคุยกันในเรื่องของ Bring Her Back นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ 2 พี่น้องที่ไม่ใช่มาจากแม่เดียวกันนะครับ เด็กสาวคนหนึ่งชื่อไปเปอร์นะครับเขาตาบอดนะครับ แล้วก็มีพี่ชายชื่อแอนดี้ที่อายุกำลังจะ 18 แล้วอะไรเงี้ยสองคนนี้เนี่ยเปิดเรื่องมาก็น่าสนใจแล้วก็คือเปิดเรื่องมาก็พ่อตายในห้องน้ำแล้วทั้งสองคนก็เลยต้องถูกส่งไปอยู่กับบ้านสถานบำบัดหรืออะไรสักอย่างนะครับ เพื่อรอที่จะอายุ 18 เพื่อให้แอนดี้เนี่ยเขาได้เป็นผู้ปกครองของไปเปอร์อย่างเต็มตัวอะไรงั้นนะครับ แล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่สองคนเนี่ยไปอยู่บ้านของใครสักคนที่มีอะไรแปลกๆ ซ่อนเร้นอยู่นะครับ แล้วก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในบ้านทำตัวแปลกๆ ชื่อว่าโอลิเวอร์ ถ้าให้สรุปง่ายๆเนี่ยมันก็คือเรื่องราวของลอร่าแม่คนหนึ่งที่เสียลูกสาวไปแล้วเขาทำใจไม่ได้ มันก็เป็นหนังที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องของความสูญเสียของเรื่องของ grief เรื่องของคนที่ไม่สามารถรับมือกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ ตรงนี้เนี่ยมันเล่าได้ค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะแยะมากที่ทำให้ตัวละครตัวนี้มันดูมีอะไรน่าสนใจมากนำแสดงโดยแซลลี่ฮอว์กินนะครับ ซึ่งพี่ว่าเขาแสดงดีมากในเรื่องนี้นะครับ การแสดงของเขามันจะมีความรู้สึกแบบกูเป็นภัย แต่กูไม่แสดงออกเขาจะเรียกกันว่า passive aggressive นะครับ ถ้าไม่ชอบใครเขาจะไม่แสดงออกตรงๆ แต่เขาจะแสดงออกอย่างมีเลสไนอะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งตัวร้ายในเรื่องนี้อย่างลอร่าเนี่ยมันใช้ mind game ค่อนข้างเยอะ มันใช้วิธีปั่นประสาท ปั่นหัว ใช้วิธีหลอกล่อ ใช้วิธีลูกล่อลูกชน สิ่งหนึ่งใน Bring Her Back ที่พี่ชอบมากก็คือเรื่องของรายละเอียด มันแสดงให้เห็นถึงความที่เขาใส่ใจกับตัวละครเหล่านี้มาก อย่างเช่นตัวลอร่าเนี่ยสิ่งแรกที่เราเห็นเดินเข้ามาในบ้านของลอร่าคือเปิดเพลงเสียงดังมาก ซึ่งเราก็จะไปรู้เหตุผลทีหลังอีกว่า เวลาที่เขาเปิดเพลงเสียงดัง เขามักจะทำอะไรกับโอลิเวอร์อยู่ทำร้ายโอลิเวอร์อะไรอย่างนั้นอยู่ แล้วสิ่งแรกที่เราเห็นลอร่าก็คือหมาที่เขาสตาร์ฟไว้ นั่นก็หมายความว่านางเป็นคนที่ รับกับความสูญเสียอะไรไม่ได้แม้แต่หมายังต้องสตาร์ฟเก็บเอาไว้พอออกไปข้างนอกปุ๊บไปเห็นสระน้ำก็ถูกดูดน้ำออกไปเพราะว่าลูกสาวเคยตายอยู่เนอะไหมมันมีสิ่งเล็กๆอะไรเหล่านี้ในหนังเรื่องนี้เต็มหมดเลยน้องซึ่งพี่ชื่นชมมากในฐานะผู้กำกับเวลาทำสิ่งนี้ได้ดีเนี่ยพี่ดูแล้วโดยเฉพาะองค์แรกนะครับใจจดใจจ่อมากเพราะมันน่าสนใจไปหมดเลยในการกระทำของตัวละครอ่ะการที่ถ่ายรูปกันแล้วตัวลอร่าบังเฟรมของแอนดี้ไว้บอกให้รู้เลยว่ากูไม่ชอบมึงตั้งแต่แรกแล้วแล้วซีนถัดมาแม่งคือพยายามจะดูโทรศัพท์ของคนอื่นเขาอ่ะการที่มันอยู่ดีหยิบโทรศัพท์ของแอนดี้มากดให้เห็นจะๆเลยแล้วแอนดี้แม่งดึงมาจากมือออกพี่ว่ามันเป็นการแบบเขาเรียกว่าเผชิญหน้ากันแล้วก็ทำให้ตัวละครนี้เหมือนจะมีอะไรระแคะระคายใจกันตลอดเวลาพอตื่นเช้าขึ้นมาแอนดี้แม่งก็เยี่ยวแตกเนื้อป่ะพอดูไปสักพักมึงก็เห็นว่าไอตัวลอร่าแม่งเยี่ยวใส่ถังแล้วก็ไปราดใส่แอนดี้อีกทีนึงสิ่งเล็กๆเหล่านี้เต็มไปหมดเลยที่พี่รู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะใส่ใจในรายละเอียดและทำให้เนื้อเรื่องมันน่าสนใจมากนะครับตัวแอนดี้เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีปมอยู่ในใจเรื่องของพ่อเขาไม่ชอบอาบน้ำในห้องน้ำด้วยซ้ำไปไม่ใช่เพราะพ่อตายพ่อตายก็ส่วนหนึ่งแต่สมัยตอนที่พ่อยังอยู่เนี่ยพ่อมักจะจับแอนดี้เข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ทำร้ายร่างกายกระทืบอะไรเงี้ยแล้วมักจะเปิดเสียงฝักบัวดังๆจริงๆตัวพ่อของแอนดี้กับตัวลอร่าเนี่ยเป็นคู่ขนานกันมากนะแล้วมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่พี่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้มันรู้สึกทนไม่ได้ต่อไปนั่นก็คือการที่ตัวไปเปอร์ถูกทำร้ายร่างกายถูกชกตาแล้วก็ถูกป้ายสีความผิดให้กับแอนดี้อะไรเงี้ยแล้ววิธีป้ายสีของเขาก็คือเอาตัวสเปรย์ดับกลิ่นของแอนดี้มาฉีดรายละเอียดหนังเรื่องนี้แม่งเต็มไปหมดเลยซึ่งชื่นชมมากเพราะรู้สึกว่ายิ่งเป็นยุคสมัยเนี่ยเป็นหนังสยองขวัญอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่นะครับเรื่องนี้มันเลยดูเป็นหนังวัยรุ่นที่ค่อนข้างจะใส่ใจเรื่องเหล่านี้ได้ดีมากนะครับแล้วก็เรื่องการแสดงก็เหมือนกันมันก็เลยทำให้ ตัวละครหรือว่าอะไรพวกนี้มีเคมีที่ดูธรรมชาตินะครับแม้แต่การที่แอนดี้มันสามารถแงะประตูแงะกุญแจเป็นอะไรเงี้ยก็ยังถูกใช้มาทีหลังเลยเนอะไหมฮะสนุกมากในช่วงองค์แรกหรืออะไรงี้มันจะมี mind game ค่อนข้างเยอะ mind game คือ เกมปั่นประสาทเนาะเกมจิตวิทยาที่แบบแกล้งกันไปป้ายสีกันมาทำกันโดยมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้เนาะเนื้อว่ามันเป็นอะไรแบบนี้ที่สนุกนะครับแล้วก็พอช่วงองค์2นะครับมันก็จะมีเริ่มมีความรุนแรงเกิดขึ้นจากตัวโอลิเวอร์เป็นเหมือนตัวละครที่ถูกปีศาจกักเก็บเอาไว้ปีศาจที่อยู่ในโอลิเวอร์เนี่ยมักจะเริ่มอยากจะออกมาแล้วเริ่มอยากแดกแล้วเนอะว่าแดกดะเลยแม่งกินไปทั่วเลยแม่งกินโต๊ะกินมีดกินเหี้ยอะไรโอ้โหแม่งรุนแรงใช่ไหมกูไอซีนแดกมีดอะกูอยู่อย่างนี้เลย <laughs> กูอยู่อย่างนี้เลยพี่ชอบอย่างหนึ่งผู้กำกับคนนี้พี่ไม่ได้ติดตามช่อง YouTube ของเขาพี่รู้สึกได้อย่างหนึ่งคือหนังเรื่องนี้เวลาเขากำกับความรุนแรงอะเขาทำได้ดีมากนะ เรื่องความรุนแรงบางทีล้มแล้วหัวโขกพื้นอะไรเงี้ยแม่งยังรู้สึกเจ็บเลยเนอะป่ะไอการที่ตัวละครแม่งเอามีดมากอกปากแล้ว แม่งก็ดูรุนแรงอะตอนที่รถพุ่งมาชนตัวพระเอกอะไรเงี้ยแม่งก็ดูรุนแรงอะแล้วมันจะมีคุณภาพของความดิบดิบดาดดาด ความดูแบบไม่ค่อยปรุงแต่งที่พี่ชอบนะมันดูสกปรกสกปรกดีนะ <laughs> เรียกงั้นก็ได้เหมือนกับไอ้พวกวิดีโอเทปที่ตัวลอล่าคอยเปิดอะไรพวกนี้มันจะดูดิบๆสกปรกศพที่พ่อตายแม่งก็ควยนอนตะแคงโล่งโจ้งอะไรอย่างนั้นเลยนึกออกมั้ยซึ่งพี่มองว่าเนี่ยมันเป็นคุณภาพของความดิบๆดาดๆดูเถื่อนๆพี่ว่ามันเป็น energy ของคนทำหนังรุ่นใหม่ที่ดูสดใหม่ดีนะครับแม้แต่เวลาที่ตัวแอนดี้เพิ่งตื่นมาจะมีรอยน้ำลายอะไรเงี้ยสังเกตว่าเวลาดูหนังทั่วไปจะไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้นะครับจะไม่ค่อยเห็นแบบตัวละครมีรอยน้ำลายยืดมาแล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้มันดูสกปรกดูดิบๆดีดูดาดๆดีนะครับแล้วก็เป้าหมายของตัวลอล่าก็คือต้นเรื่องมันจะพูดไว้ว่านี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับลัทธิแล้วพอไปดูมันก็ไม่เกี่ยวจริงๆแหละลอล่ามันแค่ดูพิธีกรรมของลัทธิอย่างเหล่านี้ที่ทำมาแล้วเขาสามารถปลุกชีวิตของคนที่ตายไปแล้วให้ฟื้นกลับขึ้นมามีชีวิตได้อะไรอย่างนี้แล้วลอล่าก็เลยพยายามทำวิธีแบบนั้น แบบเดียวกันโดยการที่เหมือนกับเท่าที่พี่พอเข้าใจได้นะมันเหมือนกับต้องเอาปีศาจมาอยู่ในร่างของใครสักคนแล้วให้ปีศาจตัวนั้นเนี่ยแดกศพของคนที่เรารักเข้าไปแล้วให้ปีศาจเหมือนไปถ่ายทอดวิญญาณอะไรสักอย่างลงในบุคคลสักคนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับ vessel ซึ่งในเรื่องเนี่ยตัวลอล่าต้องการจะเอาวิญญาณของลูกสาวเนี่ยไปไว้ในตัวไปเปอร์มันก็จะมีซีนที่ตัวโอลิเวอร์แม่งปีศาจแม่งจะออกมาแล้วแล้วก็แดกศพของลูกสาวเข้าไปแล้วก็ต้องการที่จะมาถ่ายทอดวิญญาณอะไรลงไปในไปเปอร์แต่สุดท้ายก็ล้มเหลวอะไรขึ้นมานะครับตัวร้ายมันก็จะแอบมีมิติในระดับหนึ่งแบบมันก็คือแม่ที่ทำใจกับการสูญเสียลูกสาวอะไรตัวของตัวเองไปอะไรอย่างนั้นไม่ได้นะครับแล้วก็เขารู้สึกว่าตัวไปเปอร์มีอะไรที่คล้ายกับลูกสาวเขามากอะไรงี้จริงๆการตายของพ่อพระเอกก็เป็นผลมาจากการกระทำของอีตัวลอล่านี่แหละนะครับนึกออกไหมเขาก็จะมีการพูดอะไรอย่างงี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่พี่ชอบน่าจะชอบมากที่สุดพี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของ dynamic ของทั้งตัวไปเปอร์กับตัวแอนดี้นะครับตัวแอนดี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความอิจฉาในตัวไปเปอร์ด้วยซ้ำไปแล้วมันก็คอยปกป้องน้องสาวตัวเองจากสิ่งไม่ดีรอบกายด้วยความที่น้องสาวมองไม่เห็นอะไรเงี้ยไอการให้ตัวไปเปอร์ตาบอดมองไม่เห็นมันเล่นอะไรกับหนังเรื่องนี้ได้เยอะมากมันเล่นกับความเชื่อใจมันเล่นกับความไม่รู้มันเล่นกับความอะไรได้เยอะมากเพราะว่าในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวแอนดี้มักจะปกป้องน้องสาวจากสิ่งรอบกายอะไรที่ไม่ดีรอบกายไม่ว่าจะเป็นคนแบบนินทาไม่ว่าจะเป็นคนไม่ชอบน้องสาวหรืออะไรก็ตามก็จะมักจะพูดแต่สิ่งดีๆปกป้องน้องแต่สิ่งดีๆแม้แต่ตัวเองที่โดนพ่อทำร้ายน้องสาวก็ไม่เคยรู้อะไรเงี้ยน้องเนี่ยว่ามันก็เลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ อมทุกข์นิดนึงนะครับตัวแอนดี้นะแล้วตอนสุดท้ายพอแอนดี้ตายมันก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆนะสำหรับพี่นะก็นั่นแหละครับใครจะซื้อไม่ซื้อพี่มองว่าความสัมพันธ์ของตัวละครเหล่านี้ จะเป็นจุดขายให้กับใครหลาย ๆ คนถ้าเกิดชอบไม่ชอบก็จะเลือกดูจากสิ่งนี้หรืออะไรแบบนี้นะครับไอ้เรื่องของการแสดงเรื่องของอะไรพวกนี้มันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคนจะซื้อแค่ไหนจะชอบมากแค่ไหนเนี่ยมันจะอยู่ที่ความสัมพันธ์อะไรเหล่านี้นะครับ แต่นั่นแหละครับหนังเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ในขั้นของ masterpiece อะไรอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับ เพราะพี่รู้สึกว่าการจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยยุคนี้มันอาจจะต้องบ้าดีเดือดสักนิดนึงมันอาจจะต้องเป็นอะไรที่unique มากๆนะครับ unique คือเป็นเอกลักษณ์สูงมากๆ แล้วก็มีสไตล์ที่มันโดดเด่นแตกต่าง ไม่มีหนังเหี้ยไหนเรื่องเหมือนกันเรื่องนี้มาก่อนเลยอะไรเงี้ยนะครับป่ะมันต้องเป็นอะไรที่เฉพาะเจาะจงมากกว่านี้นะครับ เรื่องนี้มันก็จะมี feel คล้ายๆกับเรื่องแบบ Pet Sematary นะครับ ซึ่งพี่ก็ชอบเรื่องนั้นเหมือนกันนะครับสตีเฟนคิงเคยเขียนไว้อะไรอย่างนี้ จริงๆมันก็จะมีไอเดียคล้ายๆกันการที่แบบว่าเอาคนที่ตายไปแล้ว แล้วก็เอากลับมาใหม่ ด้วยการใช้คุณไสยมนต์ดำหรืออะไรประมาณนั้นนึกออกไหมฮะพี่ขอให้คะแนน Bring Her Back ที่ 8 คะแนนนะครับ รู้สึกไงบ้างกับเรื่อง Bring Her Back นะครับ มาคุยกันได้จริงๆมีเรื่องให้คุยเยอะแยะมากนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของรายละเอียดของเรื่องเรื่องของ story อะไรของเรื่องนะครับแต่ Talk to Me อาจจะดูสนุกกว่าหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ขอบคุณรายชื่อตรงนี้มากเลยนะครับ ที่donate เข้ามานะครับ ขอบคุณแพทริกพอตตี้มากนะครับ ขอบคุณพี่ทอยฮาร์ดมากนะครับ ขอบคุณน้องนบมากนะครับ ขอบคุณวัฒพลมากนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่คอยสนับสนุนช่องพี่มาโดยตลอดนะครับ อยากจะให้รีวิวเรื่องไหนอีก อยากจะให้คุยเรื่องประเด็นเรื่องไหนอีก เรามาคุยกันนะครับ วันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีนะครับ